โลนล้านที่เกียแต่เช้าร้อยบาทพี่น้อง
เบิดร้อยพอดีเลยติ
อืมเขาลดให้ห้าบาทเขาว่า
มีการลดอีก
อันนี้ มาใส่ซื้อของมาเตรียมไปเมื่อใส่บาตรกับลูกสาว
สิมัดดอกไม้ธูปเทียนให้สองพ่อลูก
สบายดีเด้อพี่น้อง
อืม
เขาตื่นแต่ตีสี่
เขาไปเอาโอกันเฮ้ย
กาเกียมมัน ในอยู่ในกินนึ่งข้าว
เขาไปเอาโอให้ก่อนสิ จัดให้
เอาเดียวเนาะโอ้เนาะ
เออเอาแต่โอเอาขู่บ่มันจะได้หิวเอาโอบ่ หากะลูกออกมาพี่น้องเอ้ย นอนกะบ่ค่อยหลับสนิทดอกยังเจ็บแผลอยู่ เจ็บแผลทั้งนอกทั้งใน นอนหลับบ่สนิทปานใดพี่น้องแต่ว่าหลับ สิให้มันหลับคือเราบ่ได้เป็นหยังมันก็บ่แหล้วเนาะ เดียดดาดเดียดดาดคือมีแนวแบบ มาบ่งแผลนี่พี่น้องเอ้ย มันยังเจ็บยังคันอยู่ ไปเก็บดอกไม้ย่างเซไปเก็บดอกไม้มา สิมัด ให้พ่อกับลูกเมื่อใส่บาตร หยาดน้ำให้บุญค้ำซอยสู้ โอ้ยเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย บุญก็เฮ็ดมาตลอดตลอด บ่นึกว่าสิมาเจอสถานการณ์แบบนี้ ชะตากรรมเนาะพี่น้องบ่นึกว่าสิมาเจอชะตากรรม แบบหนักหน่วงในชีวิตเนาะพี่น้องอิหยังก็เฮ้ย
น้ำหมอกแห้งเลย
เจ้าจะไปนะเจ้าจั่ง มาทาให้ข้อยก็ได้ คันคันเจ็บเจ็บ โอ้ย อื้อ เอิ้นแล้วอีร้อยนะ อืม ดอกดาวเรืองก็เหม็นเหม็นเนาะ พ่อมันก็ลุกแต่เดิกๆ นี่พี่น้อง มัดดอกไม้ สบายดีเด้อท่านผู้ชม ตื่นมาแล้วก็เข่งแพ้พี่น้องเอ้ย มันมาทา บุญก็แม่นทำพี่น้องเอ้ย จะแม่นสร้างจนบ่ได้ขาด ยังมาเจอชะตากรรมหนักหน่วงเนาะ กรรมมันหลายกว่าบุญ สร้างมา ตั้งแต่น้อยจนเฒ่า ยังบ่แพ้กรรมอยู่ จนอายุสามสิบห้าสามสิบหก บ่ได้เคยละเคยไล่ สร้างบุญกุศล สร้างความดี อืม งามบ่พี่น้อง โอ้ย แสบแท้นี่ มาถ่ายนะเฮ้ย เอาถุงยางมาดูหกคุณน่ะ ใช้อัน เอามาสิบห่อนี่เอามาพี่เอามาพี่ เอาเนื้อนะมาพี่ ตกยางมานำเด้อยางเบิดนี่ ใส่ กบน้ำเบา
คนละโต ตัวน้ำสิปาดออกซะก่อน ปาดดูบ่
เอายางมาดู จกมาอีกยางเบิดตัวนี้
ยางอยู่ไส
ในก้นถุงยางใหญ่ๆแล้ว อืม เบิ่ง
ล้างหน้าเลยเด้อฮะ
เสือหาแล้วก็ทั้งคันทั้งเจ็บ ต้องหัดไว้ เออ หือมันเป็นอะไร โอ้ย
เบิ่งสิย่างหมูก่อนนะเด้อ เหมือนหมูยังสองตอน
ปิ้งกบเด้บ่แม่นติ
ปิ้งย่าง หมกกล้วยบ่ได้ใส่ซับ
โอ้ยกล้วยมันเหละ
สิดาผลไม้
ใส่มาเขียบเด้
กินขนม คนละสองถุงแล้วใส่นะ
อิหยังสองถุง
ขนมมัน เจ้าห่อใส่เบิดบ่สิ้นมัน
เบิดแล้ว สิกินซะบ่
หมอมัน แบบมันมาแต่มันอยาก
<laughs>
บ่ชิม ผ่าครึ่งหนึง
มาผ่าเอาเว้ย
กินน้ำทานน้ำ
กินแหน่ทานนำ เอามาปาดเอา ปาดเอาครึ่งทางนั้น
ครับ
เออ
อืมพอดีทำ
เฮ็ดให้พะเล่อใหญ่ใส่พะเล่อใหญ่แล้วเนาะ
มากินดู
แน่ลืมเอากระดาษทิชชู่ออกมา เช็ดมือซ้ำไหม เขาคือสิใส่อยู่ลุ่มเนาะไอ้ฝนบ่ตกเนาะ มีหมักซีดาพี่น้องเอ้ยปิ้งกบปิ้งเนื้อเนาะ โอ้ยอิหยังคืออกลวกแบบนี้ หมักซีดาปิ้งกบปิ้งเนื้อ ขนม ใส่บาตรพี่น้องเอ้ย ไปซื้อร้านสีเขียวแต่เช้าๆพี่น้องไปอุดหนุน เบิดร้อยบาท บ่พอห้าบาทว่าซั่น เพิ่นลดให้ ซื้อเลขก็บ่ถูก ถุงเนื้อนี่เอาขึ้นเทิง อย่าไปมัดเด้อ
พาเข่าเพิ่น พาเข่าเพิ่นเพิ่นรถ
อย่าไปมัดได้ มัดกินบ่ได้ได้นี่
อันนี้
น้ำก็บ่มีเนาะเดี๋ยวให้อีหล่าไปซื้อ ลืมให้ซื้อน้ำมานี่ เบิดร้อยกว่าบาทพุ่นพี่น้อง
มาเบิ่งเด้อลอย เอาไปเอางัวออก เพิ่นได้ลูกมา
ใส่บาตรต้องพันนะใส่น้ำนำ เพิ่นจั่งได้กินอิ่มกินเต็ม
บ่สิแล่นไป ไปสิแว่เฮือนเขาอีก สองพันปีเพิ่น
ตุกสองพันกีบ ซื้อเอาสองตุกเด้อมาหายแก้น้ำหยาดกันเด้อนี่เด้อ บ่ได้หายให้ได้ อีหล่าแล้วนะบ่
ไม่ครับ
มาเก็บไปเมียนแม่ถ้วยนี่ โอ้ย อืม นี่พี่น้อง จัดให้เรียบร้อยเนาะ มัดดอกไม้ธูปเทียนให้พ่อกับลูก ของใส่บาตรกับผู้ละถุงยางพี่น้อง ข้าวยัดละบ่
อยากเห็นเด้อ
หิวเมื่อต้องแหน่งต้องแหน่งแล้วใส่บาตร หยาดน้ำ บุญค้ำซอยสู้ใส่บาตรให้ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมะกล้วยก็เน่าเบิดบ่
จะเป็นชู้อยากแต่เช้าเนาะ
แมวแมว โอ้ โอ้ย ก็สิ อยู่เถียงผู้เดียวพี่น้อง เขาประกาศใส่ไมค์อยู่บ่เนาะ นั่งนบผู้เดียวอยู่เถียงนั่นแหล้ว นึกเอาแต่สิ่งดีๆเนาะพี่น้อง น้าลืมใส่เงินให้ลืมใส่เงินให้ก่อน เกือบลืมแล้วแม่นี่ มีเงินอยู่บ่บาดนี้ อาแต่มีเงินสองพันกีบ ขอมึง จะมีเงินน้อยบ่
บ่มีเงินเหรอ
บ่มีเงินเลยเดี๋ยวนี้มีเงินสองพันกีบในถุงนี่
เดี๋ยวไปแลกเอา
ให้ลูกกัน ให้ลูกไปโรงเรียนเบิดวานนี่สิบพัน
สิไปแลกเอาดอก
เงินเงินใบหาหยังก็บ่มีมีใบร้อยนี่เหลือเงินสามร้อยในถุงนี่
เดี๋ยวคนสิไปแลกเอาเงินใบแสน
ใส่บาตร จักห้าพันกีบหั้น ผู้ละห้าพันกับลูกนะ อืมมันเป็นหยังโทรศัพท์ก็มันอยากตายล่ะ ถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปมาก็ อิหยังเด้งขึ้นมานี่โอ้ ซิมการ์ดก็วะ เอาละแม่แพ้น่ะร้อยไปไปเมื่อลูกถือเอานะแม่พอมึงสารน่ะสิไปนั่งอยู่ไส
นั่งนั่งเทิง
ปูนั่งใส่ห่มน่ะเด้อมันแดดได้ยับออกนอก ถือเอาแพน่ะร้อย กูเอาดีๆให้สารเอาเกาะเอางามๆ เมื่อแล้วก็ใส่โลดมีแต่ถาหยาดน้ำแต่เดียว
เอ้ามันไปทางใดเลยเออ
ไปไป มันหัดดอกไม้ก็หิวหูเดียวก็ได้โอ้มเอาก็ได้ อืม น้ำหยาดพันได้นะคะมาเอาน้ำหยาดก่อน มาน้ำหยาดก่อนดูน่ะ
มีขวดบ่
ขวดจะเอาไปเบิดเลยเด้ เอาจอก จอกใหญ่ใช่ แล้วก็ไปซื้อเอาขวดน้ำหยาด
นี่จอก
โอ้บางหยาพอก็ ไม่ส่งนะมีแต่บางหยากับขี้ต้ม นี่ทงตัวนี้เด้ทงตัวเสือคอยบบัง
บ่มีหยังนะ
นั่นเด้จอกกับกระตุกน้ำ ไปซื้อเอาน้ำนะ เอาซื้อเอาหยาดแน่ซื้อเอา
จอกตัวหนึ่งด้วยสิ
บ่มีเอาจอกน้อย
เอาอยู่ลุ่มก็ได้
จอกตัวหนึ่งจะไปถิ่ม เอาสี่ขวดใส่บาตรสองขวดหยาดแล้วก็
จอกตัวนี้ตกมาใช่
ล้างก่อนเด้อ ขวดเฮาสิหยาดใส่น่ะล้างดีๆ เป่งเอาให้ขวดหนึ่งนะ
เออก็เป็นเอา
ขวดหนึ่งจะเอาไปใส่หากยาข่อยซ้ำ ไปพี่น้องสองพ่อลูกสิเมื่อแหละโอ้ยเก็บภาพเพียงสำนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์คำที่ชม
สบายดีปะลุงเลยล่ะ นี่นะ
ใช่ ขวดน้อยนะ บ่ ล้างก่อนเด้อ อืม